คุณผู้ชมครับมีรายงานออกมาจากเพจชื่อดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวนะครับพูดถึงทีมทีมหนึ่งกำลังปรึกษาการเปลี่ยนตัวทนายนะครับก็เลยทำให้คนเนี่ยนะครับ อดสงสัยไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องกับทนายความชื่อดังอยู่ณขณะนี้หรือไม่นะครับทีนี้ผมไปตรวจสอบใน Facebook ของทนายธรรมราชนะครับเจ้าตัวโพสต์ล่าสุดบอกว่าผู้ที่มีใจเป็นธรรมควรฟังความทั้งสองฝ่ายสอบข้อเท็จจริงให้สิ้นกระแสความก่อนที่จะทำความเห็นใดๆเป็นการพูดลอยๆขึ้นมานะครับก็เลยงงว่าเอ๊ะหมายถึงอะไรนะครับในเวลาต่อมามีลูกเพจนะครับได้เข้าไปคอมเมนต์สอบถามคุณผู้ชมครับบอกว่า ได้ข่าวว่าขบวนการเชื่อมจิตกำลังจะเปลี่ยนทนายใหม่จริงหรือเปล่าคุณผู้ชมครับจริงหรือเปล่า เจ้าตัวยังไม่ได้ตอบคำถามนี้นะฮะแล้วก็มีคนกดถูกใจกดหัวเราะเนี่ยเป็นจำนวนมากแต่ก็ไม่ใช่ว่าทนายธรรมราชจะไม่ตอบคำถามเลยนะครับอย่างมีคนไปสอบถามนะครับว่ารีบไป action ด่วนเลย ก็คือกรณีของท่านพี่กับอาจารย์น้องหญิงทนายธรรมราชบอกว่าอันนี้ไม่ใช่แนวทางของผมแล้วก็ยังพูดเพิ่มเติมนะครับว่าคดีความที่ศาลยกฟ้องทนายธรรมราชฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอาจารย์จตุรงค์เนี่ยจะยังไงกันต่อและทำไมถึงแพ้ทนายธรรมราชก็บอกว่าคดีนี้ยังไม่จบเดี๋ยวจะมีอุทธรณ์ต่ออย่างแน่นอนนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดท่ามกลางกระแสข่าวที่อื้ออึงนะครับว่าเอ๊ะจะมีการเปลี่ยนตัวทนายเนี่ย เกิดขึ้นจริงหรือเปล่ารอติดตามคดีนี้รอติดตามเหตุการณ์นี้ต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ ช่วงท้ายของรายการหากอยากสนับสนุนสื่อแบบยุคลนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอนี่ครับ เนื้อแดดเดียวทอด เนื้อแดดเดียวทอดสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับเนื้อแดดเดียวทอดสูตรยุคลขายมา4 ปีแล้วโคตรอร่อยเลยนะคุณผู้ชมครับอร่อยกว่านี้ก็ไม่มีแล้วผมเชื่อผมกล้าการันตีสูตรเมืองน่านนะครับ เนื้อเนี่ย295สนใจพิมพ์คำว่าสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน้ำหนัก400 กรัม295น้ำหนัก400 กรัมดูเนื้อสิ อันนี้คือทอดแบบสูตรเมืองน่านนะครับ คุณผู้ชมให้ตายเถอะโคตรอร่อยเลยผมไปบ้านเพื่อนผมคนนี้ผมจะให้เขาทอดให้กินเมื่อก่อนเนี่ย เฮ้ยเราไปบ้านเพื่อนเราเป็นคนขี้เมาอ่ะเราชอบกินกับแกล้มเนี่ยบอกไปบ้านเพื่อนเฮ้ยเพื่อน ทำแดดเดียวรอเลยเดี๋ยวจะไปกินบ้านเพื่อนไม่ไปซื้อที่อื่นด้วยอาจจะซื้อบ้างแต่ถ้าอยากกินอร่อยไปบ้านเพื่อนนะครับสุดท้ายก็เลยทำมาขายเกิดมาจากวงเล่านะครับเนี่ย เขาเรียกว่าคนขี้เหล้าทำกับข้าวอร่อย295น้ำหนัก400 กรัม295น้ำหนัก400 กรัมสนใจเพียงว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมกล้ารับประกันว่าสดใหม่และที่สำคัญโคตรอร่อย อันนี้เนื้อนะ เนื้อแดดเดียวทอดอร่อยมากคุณผู้ชม 295 น้ำหนัก 400 กรัมนะครับ วันนี้ผมเอามาแค่ 2 ชุดนะ ไม่ได้กินโชว์นะครับ ทอดเสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมแค่ไปอุ่น จะเอาไปทอดซ้ำ จะเข้าเวฟเนี่ย อร่อยจริงๆ ใครที่เคยสั่งหมูเนื้อแดดเดียวทอดของยุคลไปแล้วเนี่ย ช่วยรีวิวมาหน่อยสิ เพราะผมเชื่อว่าคนดูตรงนี้น่าจะเคยสั่งมาแล้ว เพราะว่าเราขายมา 3-4 ปี หมูเนื้อแดดเดียวทอดชุดละ 290 ไอ้เนื้อนะ เนื้อ 295 น้ำหนัก 400 กรัม สนใจพิมพ์คำว่าสนใจ สนใจ สนใจเข้ามา หรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ หรือจะเข้าไปในอินบ็อกซ์ก็ได้ อันนี้เนื้อนะครับ เนื้อวัวคัดเนื้ออย่างดี ใช้เนื้อส่วนพิเศษเท่านั้น ผมได้ย้ำเลยกับเพื่อนเนี่ยนะ มึงห้ามเอาเนื้อที่กูไม่กินเนี่ยไปขายให้กับไอ้ FC นะ กับคุณผู้ชมนะ มึงทำมาให้ดีเหมือนกับกูไปบ้านมึงอะนะ พูดแบบภาษาเพื่อนๆ กันอะ เหมือนกูไปบ้านมึงอะนะ ทำแบบนี้เลย กูกินยังไงให้คนดูเขากินแบบนั้น มันรับปากผม ก็เลยทำมา 3-4 ปี ยอดสั่งซื้อก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ขายมา 3-4 ปีแล้ว ยังไม่เจ๊งสักทีเนี่ย เฮ้ย อย่าไปเจ๊งนะ <coughs> 295 น้ำหนักตั้ง 400 กรัม ทอดเสร็จแล้ว แดดเดียวนะครับ ตากแล้ว อร่อยมาก ทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้นะ มันไปทำยังไงให้อร่อยเนี่ย ไอ้หมูเนื้อแดดเดียว ผมว่าทุกคนก็พอจะรู้ว่ามันทำกันยังไง แต่ผมทำให้ตายไงก็ไม่อร่อยเท่ามันนะครับ นะ มันบอกว่ามันมีสูตรนะ มันเลือกนะ และที่สำคัญต้องทำอย่างมีความสุข เหมือนกับเป็นขี้เหล้าทำกับข้าวอร่อย อยากกินไอ้ ผมเป็นนักดื่มนะครับ อันนี้พูดตามตรง ผมเป็นสายดื่มนะ สายดื่ม เพราะนั้นเนี่ย นักดื่มเนี่ยจะกิน จะหาแต่ของอร่อยอร่อยกินนะครับ ไม่กินซี้ซั้วนะครับ นักดื่มเนี่ย 295 น้ำหนัก 400 กรัม อันนี้เนื้อนะครับ ถ้าใครไม่กินเนื้อมากินหมูไหม หมูแดดเดียว เดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อน ไม่ได้พูดนานแล้ว กินอย่างเดียว หมูเนี่ยจะถูกกว่าเนื้อนะครับ หมูจะ 250 หมู 250 นะครับ มีทั้งหมู มีทั้งมันผสมผสานกันไปนะครับ เอาสำหรับคนที่ชอบจริงๆ นะครับ คือนะ บางครั้งมันก็อ้วนนะ แต่คนกินของอร่อยเนี่ย ผมก็ลดน้ำหนักนะ ควบคุมอาหาร แต่บางครั้งมันก็อดใจไม่ไหวนะ เพราะมันอร่อย ก็กินนิดๆ หน่อยๆ เอา หมูแดดเดียวเนี่ยจะชุดละ 250 นะ 250 เนี่ย หมูแดดเดียวชุดละ 250 นะ น้ำหนัก 400 กรัม หมูจะถูกกว่าเนื้อนะครับ หมูจะถูกกว่าเนื้อชุดละ 250 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจ สนใจ สนใจเข้ามานะครับ หรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับ หรือจะอินบ็อกซ์ หรือว่ากล่องข้อความ คุณผู้ชมดูคลิปยุคลอยู่เนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ไม่ว่าจะดูผ่าน YouTube ดู Facebook ดู TikTok ดูอะไรก็ตามแต่นะครับ กดแม่งให้หมด โทษนะครับ พูดคำหยาบเพราะอารมณ์กำลังขึ้นนะ เห็นตำรวจไล่จับโจรเมื่อกี้อารมณ์มันขึ้นเลยคุณผู้ชมครับ เห็นตำรวจไล่จับโจรเมื่อสักครู่เนี่ยอารมณ์มันขึ้นนะ เพราะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้จะดุเดือดสักนิดหนึ่งนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะ กด Subscribe กดอะไรแบบนี้ กดแม่งให้หมดเลย วันนี้เดือดหน่อย เพราะว่าเห็นตำรวจไล่จับโจรเมื่อสักครู่เนี่ย อารมณ์มันขึ้น คุณผู้ชมครับ เนื้อ 295 400 กรัม หมู 250 400 กรัมเหมือนกันนะครับ เนี่ย สองอย่างเนี่ยครับ อร่อยมาก จะสั่งทั้งสองอย่างก็ได้ ลองดิ ผมท้าเลยอะ ถ้าคุณผู้ชมเคยกินหมูกับเนื้อแดดเดียวที่ไหนแล้วคุณผู้ชมคิดว่าเขาอร่อยนะ ผมท้าเลย ผมท้าเลย ทำไมผมท้าไหม ผมไม่ได้โม้นะ เพราะผมมาคิดของผมเอง ว่าของผมอร่อยที่สุด เอางี้ละกันนะครับ ใครก็รู้ว่าผมเนี่ย เวลาพูดความจริง อันนี้พูดจริงๆ ดูตาดิ ดูสีหน้าตา เรื่องจริง ไปร้านหรูๆ ไปร้านในห้าง ไปร้านอะไรก็ตามแต่ ผมมานึกถึงหมูเนื้อแดดเดียวของตัวเองหมดอะ 1,000,000%นะ แบบยุคนนะ ยุคนก็พอมีอันจะกินนะ พอซื้ออะไรกินได้นะ แต่ว่าอร่อยสุดคือนี้ เนื้อ 295 หมู 250 ผมไม่รู้จะโฆษณายังไงแล้วคุณผู้ชมนะ ถ้าอยากกินหมูเนื้อแดดเดียวที่อร่อยที่สุด เอาแบบยุคนโม้นะ ซื้อเลยนะ สนใจเพียงว่าสนใจเข้ามานะครับ เราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะว่าอร่อยจริงนะ คือเมนูหลายๆ อย่าง ผมก็คิดว่าอาจจะยังสู้เจ้าอื่นไม่ได้ แต่ก็อร่อยนะ แต่ถ้าเป็นแหนม ไส้อั่ว หมูเนื้อแดดเดียวเนี่ย มิชลินต้องเข้าผมแล้วนะ นี่ผมพูดจริงๆ ผมเป็นคนหลงตัวเองระดับหนึ่ง ไม่ เขาเรียกว่าไม่หลงตัวเอง เคารพตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะ ใครจะว่าไม่อร่อย แต่ผมว่าอร่อยอ่ะ ผมไม่ได้หลอกตัวเองเนี่ยนะ เพราะผมกินมา 4 ปี คนบ้าอะไรกินหมูกับเนื้อแดดเดียวตัวเองมา 4 ปี แทบจะไม่กินของที่อื่นเลย อ่ะ คนบ้าอะไรนะครับ มันเป็นบ้าจริง ไอ้แหนมก็กินคนเดียว ไส้อั่วก็กินคนเดียว สั่งเลยครับ เนื้อควายก็มีนะคุณผู้ชม สดิ้งก็มี หรือเอานี่ไหม ผมขอโฆษณาโกโก้กาแฟหน่อย มา โกโก้ อีซี่โกโก้มาแล้วนะครับ ผมขายกาแฟเนี่ย ผมขายกาแฟเนี่ย จนรูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับ 390 นะฮะ กล่องละ 390 มีคุณผู้ชมถามมาว่า เฮ้ย ยุคนทำไมรูปร่างหน้าตาผิวพรรณดีขึ้น นี่แหละครับ ผมควบคุมอาหารหนึ่งนะครับ ต้องควบคุมอาหาร คุณจะลดน้ำหนักอย่าไปเชื่อนะครับ มันจะมีนั่นนี่ให้กินแล้วคุณออกกำลังกายเนี่ย ไม่เกี่ยวนะครับ ออกได้ก็ดี แต่ถ้าไม่มีเวลาออกหรือเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายเนี่ย ควบคุมอาหารนะคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณควบคุมอาหารคุณจะโทรมนะครับ นะ คุณจะโทรม คุณต้องมีตัวช่วย นี่ Easy Coffee 390 นะ Easy Coffee มันผ่านไปแล้ว คุณผู้ชมสนใจ พี่ว่าสนใจมา ผมขี้เกียจโฆษณาและกินมาเป็นปี ผมทำเองนะครับ ไม่ได้เหมือนเจ้าอื่นนะ เจ้าอื่นที่เขาไปไอ้หาโรงงานทำอะไรอย่างเงี้ยมาโฆษณาเพราะเป็นคนโด่งคนดัง ผมไม่ใช่นะครับ อันนั้นเขาขาย สังเกตดูดิ เขาขายกัน 5 เดือน ปีหนึ่งเขาเลิกแล้ว ถูกไหมฮะ อันนี้ผมไปคุยกับหมอ คุยกับผู้เชี่ยวชาญ เพราะผมกินกาแฟทุกวัน แต่ผมเนี่ยหลังๆมาเนี่ยร่างกายไม่ดี อ้วนและหลงๆลืมๆ ผมไม่อยากไปหาหมอ ผมไม่อยากไปโรงพยาบาล หมอก็เลยบอกว่ายุคนคุณกินกาแฟทุกวันทำไมคุณไม่หากาแฟที่มีประโยชน์กิน ได้ไหมเพราะคุณไม่อยากกินยาใช่ไหมใช่ครับ เท่านั้นแหละมันเหมือนกับหูตาสว่างก็เลยเป็นที่มาของการพยายามตามหาหมอผู้เชี่ยวชาญที่เขามีความรู้เรื่องกาแฟจนไปเจอกันนั่งคุยกัน20 นาที เข้าเรื่องเลยรู้เรื่องสรุปยุคคนต้องดูแลสมอง ยุคคนต้องควบคุมน้ำหนักยุคคนต้องดูแลระบบประสาทหัวใจไขมันอะไรต่างๆก็เลยเป็นที่มาของ Easy Coffee Easy Coffee ก็จะมี วิตามินอย่างดีนะฮะเน้นบำรุงสมองนะครับสายตานะครับสมองสายตานะครับ A B5 B12 เห็นไหมวิตามินสูงไขมันน้ำตาล 0% นะครับ 0% และที่สำคัญเติมนี้เข้าไป เห็ดสมุนไพรครับก็คือ ถั่งเช่ามายาบุชิตาเกะชื่อมันอ่านยากต้องอ่านไอ้นี่เห็ดหลินจือเห็ดไมตาเกะเห็ดชิตาเกะ กินมาเป็นปี 390 สนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามา คือผมไม่อยากไปโจมตีคนอื่นนะผมคิดว่าคนอื่นขายเนี่ยบางครั้งโลกสมัยใหม่คุณต้องมีความจริงใจกับประชาชน ต้องมีความจริงใจกับ FC คุณไปจ้างโรงงานมาผลิตเนี่ยแล้วคุณก็กินกันแม่ง 3-4 เดือนมีกระแสโด่งดังขึ้นมาแล้วสุดท้ายคุณก็เลิกอ้าวดีจริงแม่งไปกินทั้งชีวิตอ่ะถูกไหมคุณผู้ชมเอาว่ากันตามตรงดีจริงก็กินตลอดไปสิจะมากินอะไร 3-4 เดือนแล้วเลิกขายไม่จริง ปีหนึ่งครับ ปีหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นตลอดไป ถ้าเขายังผลิตให้ผมนะถ้าเขายังทำธุรกิจกับผมได้นี่ก็ต้องพูดในมุมเขาด้วยไม่ใช่พูดในมุมตัวเองคือมันก็ไม่ใช่ว่าขายมันก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างกลัวเขาเนี่ย เขาทำให้เนี่ยเพราะเขามีความรักความเคารพต่อกันเพราะผมเขาก็เป็น FC ผมในเรื่องของข่าวไงชอบยุคนพูดข่าวแม่งมันดีอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้พอเป็น Easy Coffee ปุ๊บเนี่ยหลายคนบอกว่า ไม่กินกาแฟ แต่เชื่อนะว่ายุคนเอาของดีมาขายไม่กินกาแฟ อ่ะก็เลยที่มาครับนี่เป็นโกโก้ครับ โกโก้เอางี้ละกัน โกโก้ผมไม่เคลมหรอกว่ามันอร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมาคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะ โกโก้เนี่ยบางครั้งที่อร่อยเนี่ยเพราะมันใส่น้ำตาลเยอะ คุณผู้ชมนึกออกไหมครับมันใส่น้ำตาลคุณผู้ชมที่ติดหวานนะครับที่กินของหวานๆนี่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันมีความรู้เนี่ยเพราะไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญ มันเป็นน้ำตาลที่มันมาจากอะไรไม่รู้เขาเรียกภาษาอังกฤษอะนะแต่มันไม่ดีต่อร่างกาย น้ำตาลหวานๆที่คุณผู้ชมติดเนี่ยกินปุ๊บมันจะหวานปรี๊ดเลย ขึ้นสุดลงสุดอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้ ใช้น้ำตาลสกัดจากธรรมชาติแล้วครับ หญ้าหวาน แล้วก็อะไรหญ้าหวานนะอีกอันนึงผมจำชื่อไม่ได้มันพูดยากมากเลยนะผมไปเจอผู้เชี่ยวชาญมานะ ที่แน่ๆมีหญ้าหวาน ตังหังก๊วยก๊วยอะไรสักอย่างอะสกัดจากธรรมชาติครับ เพราะนั้นเนี่ยมันจะหวานละมุนปลอดภัย คือผมเนี่ยเป็นคนไม่กินหวานเลยนะครับ ทุกวันเนี่ย หมายว่าไอศครีมน้ำหวานเนี่ยผมไม่ได้ เพราะว่าผมดูแลสุขภาพนะครับ แต่อันเนี้ยหมอบอกว่ากินได้ Yukhon แล้วผมกินไปเออมันหวานจริงว่ะคุณผู้ชม นะ แล้วผมก็ถามเขาต่อว่า หมอทำไมโกโก้มันมันนะผมไม่กินนะ ไม่ใช่เขาทำมาจาก ไฟเบอร์ของอะไรสักอย่างอะแม่งผมจำชื่อไม่ได้โทษจริงนะขออนุญาตจริงนะเดี๋ยววันหลังค่อยทำโฆษณามาให้ดู เพราะมันเป็นความรู้ของเขาเหรอหมอสามอย่างเนี่ยใช่ครับเท่านั้นไม่พอหมอบอกว่า Yukhon คนอ่ะชอบไอเห็ดสมุนไพร7อย่างใช่ไหมแต่อันนี้ใส่ไป12อย่างเลย12อย่าง ใส่ไป12อย่าง วิตามินอีก2ตัวเน้น A กับ B1 บำรุงนี่ครับสายตาสมอง ผมก็ถามหมอต่อว่าหมออันนี้ใครกินได้บ้างที่ผมจะไปโฆษณาเนี่ยหมอก็บอกว่า ทุกเพศทุกวัยครับ ทั้งเด็กจะซื้อให้ลูกกินถ้าลูกคุณกินโกโก้เนี่ยซื้อเลย คือเงี้ยเด็กสมัยนี้นะ เราโตแล้วเราเป็นพ่อเป็นแม่คนหรือเราเป็นคนดูแลตัวเองเนี่ยอย่าไปกินโกโก้ที่มันไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรเลยผมเนี่ยยึดหลักนี่นะเนี่ย เมื่อก่อนผมกินกาแฟทุกวันกินกาแฟตามร้านตลาดทั่วไปไม่ได้อะไรเลย กินแล้วบ้วนทิ้งบ้วนทิ้งภาษาผมนะครับนะวันหนึ่งอ่ะ40-50 บาทนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่3 4 10 2,000 2,000นะครับกินกาแฟเนี่ย อันนี้390โกโก้เนี่ยโกโก้จะมี8ซองนะครับเพราะว่าเราใส่คุณค่ามาเยอะนะครับ เห็ดสมุนไพรดูสิ12อย่าง ได้กินวิตามินด้วย ปกติไปซื้อวิตามินกระปุกมากินเนี่ยโหก็ตั้งหลายบาทถูกไหมโกโก้และที่สำคัญผมนี่อึ้งเลย ทำไมหอมหอมมาก อร่อยมาก นะลูกชายผมก็ติดใจนะครับผมก็สนับสนุนเพราะผมถือว่าคือผมมากลัวมากเลยเด็กสมัยนี้ไปเข้าอะไรร้านสะดวกซื้อไปกินขนมของขบเคี้ยวของหวานน้ำตาลลูกอมเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะเด็กเนี่ยชอบมากโกโก้ช็อกโกแลตใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าคุณโกโก้ Easy โกโก้เนี่ยคุณได้ดูแลลูกคุณอ่ะดูดิไขมันน้ำตาลต่ำครับ 0% ต่ำไม่ใช่ 0% ขออนุญาตนะครับต่ำเลยครับ ก็หมอเป็นคนทำอ่ะคุณผู้ชม หมอเป็นคนทำ หมอเป็นคนทำกับผมนั่งคุยกับผม คุยกันบ้านๆเลยนะครับหมอเขาเก่งมากใจดีมากก็เลยเป็นที่มาของทั้ง Easy Coffee คนไม่กินกาแฟอยากกินโกโก้ Easy โกโก้390 บาทลองดูสิครับ อร่อยมากหอมมากและที่สำคัญได้ดูแลตัวเองได้ดูแลคนที่คุณผู้ชมรักหมดยุคแล้วครับที่เราจะกินกับข้าวขยะพูดตรงๆนะอย่าหาพูดคำหยาบนะ <coughs> กินกับข้าวขยะ กินแล้วก็อร่อยก็อร่อยอะแต่ร่างกายเสียหายไม่ได้ ไม่ได้จ่ายเงินทั้งทีเนี่ยมันต้องได้ดูแลสุขภาพอย่าเอาเงินไปดูแลตอนเข้าโรงพยาบาลนะ นี่วิธีคิดผมนะ ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้จะได้เข้าโรงพยาบาลช้าที่สุด ยังไงคนเรามันก็หนีโรงพยาบาลไม่พ้นหรอก แต่เข้าให้มันช้าที่สุดดีที่สุดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากทั้ง โอ้โห วันนี้อาจจะแตกต่างนะ หมูเนื้อแดดเดียวก็ขาย โกโก้ กาแฟก็ขาย เดี๋ยววันหลังเอารีวิวโกโก้มาให้ดู เดี๋ยววันหลังชงให้กินนะ อร่อยมาก อร่อยมาก นี่คนลดน้ำหนักยังกล้ากินเลยครับ นี่คนลดน้ำหนักเนี่ยควบคุมอาหารเนี่ย เอาความมั่นใจไหนไปกินโกโก้ ไม่กลัวอ้วนเหรอ ไม่ครับ เพราะผมมั่นใจคุณหมอของผมแล้ว เมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเขาหรอก ที่เขามาชวนทำอีซี่เนี่ย จนผมกินมาปีหนึ่งขายมาปีหนึ่งผมเชื่อแล้วว่าแกของจริง ก็เลยเป็นที่มาของโกโก้ ยิ่งกว่าเชื่ออีก ยิ่งกว่าเชื่ออีก หมดเวลา วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ สวัสดีครับ